ผมชอบคำถามนี้มาก ถ้าอยากตั้งเหล่าไก่ชั้นลูกเราแตะไม่ไหว แต่ไม่ไหวในที่นี้นอกหมายถึงว่าคือทุนเราน้อยเราก็แตะไม่ถึงเราก็เลยไปเอาชั้นหลานมาว่าเถอะนะครับ เอาชั้นหลานมาตั้งเหล่าพัฒนาจะเป็นยังไงบ้างครับ ขอความรู้หน่อยครับ คือพี่ชายท่านนี้เพิ่นน่าจะหมายถึงว่าอย่างเช่นผมพี่ชายท่านนี้เพิ่นชอบเจ้าบิ๊กกัปเนาะผมขอยกตัวอย่างนะแบบคือยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆว่าเถอะนะครับพี่ชายท่านนี้เพิ่นชอบลูกเจ้าบิ๊กกัปแล้วเพิ่นก็ไม่มีทุนไปเอาชั้นลูกมาเพิ่นก็เลยไปเอาชั้นหลานเจ้าบิ๊กกัปมา มันจะเป็นยังไงมันจะจ่ายลูกดีไหมมันจะคือเป็นยังไงขอความรู้หน่อยครับ ผมจะแบบพูดให้พี่ฟังเนาะ คือไก่อะมันเก่งกับสายเลือดจริงนะครับไก่มันเก่งกับพันธุกรรมจริงนะครับถ้าใครบอกว่าไก่ไม่เก่งกับพันธุกรรมก็ไปเอาไก่นวมมา <laughs> ก็ไปเอาไก่นวมมา เห็นไหมว่าไก่มันเก่งกับพันธุกรรมไม่พอนะครับ เราก็ยังคัดความเก่งมันอีก ทุกวันนี้เนาะพันธุกรรมอ่ะมันมีกันทุกบ้านแหละนะครับพันธุกรรมมันมีกันทุกบ้านนะครับใช่ไหมบ้านนั้นก็มีสายเลือดดี บ้านนู้นก็มีสายเลือดดี บ้านผมก็มีสายเลือดดี บ้านพี่ก็มีสายเลือดดีนะครับแล้วใครล่ะจะเพาะออกมาได้ดี แล้วใครจะไปถึงฝั่งฝัน ก็คนที่คัดออกมาได้ดีใช่ไหมล่ะ คนที่สายตาถึงใช่ไหมล่ะ ต่อให้พี่เอาแค่ชั้นหลานมา พี่ก็นับว่าเป็นสายเลือดดีนะครับ ต่อให้คนนั้นเอา ชั้นลูกมาก็นับว่าเป็นสายเลือดดีทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ ใครล่ะจะทำออกมาได้ดีใช่ไหมล่ะ มันมีหลายองค์ประกอบเนาะ โอเคแหละ ไก่มันไม่มีอะไรแน่นอน มันไม่มีใคร มันไม่มีตัวการันตีเลยนะว่า เอ้ยแบบ โอ้ย ชุดนี้ชุดหัวเว้ยลูก ชุดนี้เป็นลูกบิ๊กกัปแม่เป็นคู่เกิดไอตัวเงินล้าน ไอตัวนี้มันอาจจะจ่ายลูกไม่เก่งก็ได้ มันอาจจะจ่ายลูกเก่งแต่ไปไม่ถึงฝันก็ได้ บางทีไอชั้นหลานไอชั้นเหลนอาจจะจ่ายลูกแล้วดังทำให้คนนั้นดังข้ามคืนก็ได้นะครับ ไก่มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันไม่มีใครการันตีได้ มันไม่มีตัวการันตีได้เลยเรียกง่ายว่ามันก็เหมือนเป็นการพึ่งโชคด้วยแหละเนาะ แต่สิ่งที่เราจะทำให้มันแบบได้แบบคือทำได้เท่าที่เราทำได้แบบเราอยากจะทำให้ไก่มันออกมาเก่ง เราจะทำยังไงว่าโอเคแหละเราก็ต้องคัดสายเลือดดี แต่สายเลือดดีทุกวันนี้มันไม่พอ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าใครก็มีพี่ก็มีผมก็มีนะครับ แสดงว่าพี่มีชั้นหลาน พี่ก็มีสายเลือดดี ผมมีชั้นลูก ผมก็มีสายเลือดดีนะครับ แต่ถ้าพี่อย่างของพี่เป็นชั้นหลาน สายเลือดดีมันไม่พอนะครับ ไก่ตัวนั้นมันต้องเก่งด้วยนะครับ โอกาสนะที่มันจะออกมาทำออกมาได้ดีมันก็สูง ยกตัวอย่างต่อให้เราชอบลูกเบคครับเหมือนกัน พี่มีทุนไปเอาชั้นลูกมา ผมมีทุนแค่เอาชั้นหลานนะแต่ไอไก่ชั้นลูกของพี่อ่ะ มันเป็นชั้นลูกก็จริงนะครับ แต่มันเก่งไม่ใช่ชั้นหลานของผม ผมเห็นไอ้ชั้นหลานตรงนี้แต่ผมแบบทุ่มทุนซื้อแพงกว่าชั้นลูกของพี่อีก พี่คิดว่าของใครอ่ะมันจะออกมาพัน เพราะพัฒนาออกมาได้ดี สุดท้ายแล้วโอกาสที่ของผมมันจะออกมา เพราะพัฒนาออกมาได้ดีก็สูงกว่าใช่ไหมมันมีโอกาสสูงกว่านะครับมันมีโอกาสสูงกว่า แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะปิดโอกาสของพี่ที่เป็นชั้นลูกทั้งหมด มันไม่ได้หมายความว่าไอ้ชั้นลูกของพี่เนี่ยต่อให้มันไม่เก่งเท่าของผมเนี่ย มันจะไม่ได้หมายความว่าไอ้ตัวนั้นมันจะจ่ายลูกไม่ชนแพงได้ คือมันมีโอกาสทั้งหมด คือนี่แหละที่มันผมบอกว่ามันไม่มีใครบอกการันตี มันไม่มีตัวการันตีได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราก็คัดแบบ สิ่งที่เราพอจะทำได้มนุษย์เราก็ จับจุดตรงไหนได้บ้างล่ะโอเคแหละไก่มันเก่งกับสายเลือดสายเลือดดีไม่พอทุกวันนี้มันมีทุกบ้านก็ต้องหาตัวที่มันดีๆใช่ไหมล่ะดีแหละมันที่ทำมันจะแบบรัดกุมที่สุดอะเท่าที่จะทำได้ต่อให้คุณจะรัดกุมสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสำเร็จนะต่อให้ เคยเห็นไหมคนที่แบบมีทุนลงทุนระดับประเทศนะเอาแต่ชุดหัวคู่เกิดตัวดีๆก็ยังไม่เคยเพาะไก่ชนล้านเลยก็มีนะครับมีแต่กับบางคนซื้อแม่ไก่ 2-3 พัน ซื้อแม่ไก่2-3 พันเพิ่งหัดเพาะ2 ปี 3 ปีบูมเฉยเลยเอาเก่งข้ามวันข้ามคืนคราวนี้รวยเฉยเอาทั้งที่แบบความรู้อาจจะไม่ได้ครึ่งผมก็ได้จริงไหมเห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรการันตีเลยไก่มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบอย่างนั้นแหละแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้มันแบบรัดกุมที่สุดอย่างที่ผมบอกกันแหละสายเลือดดีมันมีทุกบ้านนะครับเรารัดกุมก็พันธุกรรมดีพี่ชั้นลูกก็พันธุกรรมดีผมชั้นหลานก็พันธุกรรมดีคนนั้นชั้นเหลนก็พันธุกรรมดีนะครับแล้วใครล่ะของใครเก่ง ใช่ไหมล่ะของใครเก่งของผมอาจจะเก่งกว่าแต่ของผมถอให้ของผมเก่งกว่าชั้นหลานของตัวนั้นของผมเก่งกว่าชั้นลูกของตัวนั้น แต่สุดท้ายแล้วของผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะจ่ายลูกดีกว่าพี่สุดท้ายแล้ว ในมุมมองของผมเนาะมันรวมถึงพันธุกรรมดีไก่เก่ง คนเพาะพัฒนานะครับต่อให้พี่มี ตัวดีๆเลยเก่งชิบหายเลยชั้นหลานนะครับเก่งจัดเลยชั้นลูกเนาะของพี่มีชั้นลูกของผมมีชั้นหลานของพี่เก่งจัดเลย เก่งกว่าของผมอีกแต่แม่พันธุ์พี่ไม่มีประสบการณ์ในการพัฒนาแม่พันธุ์พี่สเปซสปามั่วไปหมด แต่ของผมมีประสบการณ์ในการพัฒนาผมก็มีโอกาส นั้นเหมือนกันผมก็มีโอกาสที่จะแบบโอเคแซงหน้าพี่ได้เหมือนกันเห็นไหมมัน แต่สุดท้ายแล้ว เนาะมันไม่มีอะไรการันตีได้เนาะในการเพาะพัฒนาไก่พี่ทำไปเลยพี่ไม่ต้องไปทำตามใครพี่ไม่ต้องไปวิ่งตามว่าไอ้ชั้นลูกหรือจะเป็นชั้นหลานพี่ไม่ต้องไปสนใจถ้าพี่จะปิดกั้นตัวเองว่าเอ้ยคนนั้นได้ชั้นลูกพี่จะไปเอาชั้นหลานมามันไม่ดีมันไม่ใช่นะครับถ้างั้น ผมเชื่ออะไรต่อให้พรุ่งนี้เกิดอย่างเช่นทุกวันนี้เนาะลูกไอ้กุมารจีนเนาะของพี่โอชยันเนี่ยลูกกุมารจีนบูมนะครับต่อให้ พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้มีชั้นหลานไอ้กุมารจีนตัวนี้เก่งมากเก่งกว่าทุกตัวที่เป็นลูกกุมารจีนผมเชื่อว่าพี่โอก็ซื้อแพงกว่าชั้นลูกกุมารจีนอีกถูกไหมสุดท้ายคนแล้วก็ต้องเอาไก่เก่งอยู่ดีสุดท้ายคนก็ต้องเอาไก่เก่งไม่ว่าจะเป็นชั้นลูกหรือชั้นหลาน มันก็เป็นพันธุกรรมที่ดีทั้งนั้นแหละนะครับสุดท้าย พันธุกรรมที่ดีอาจจะเป็นชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนแต่เก่งจัดโอ้โหแบบนี้ มันสุดสุดๆแล้วนะครับสุดท้ายแล้ว คัดหาความเก่ง พันธุกรรมดีๆอย่างที่ผมบอกแหละมันมีทุกบ้านแล้วทุกวันนี้นะครับมันไม่มีใครเอาไก่นวมเอาไก่อะไรกระลาดเอาไก่ข้างถนนมาทำพ่อทำแม่ไม่มีแล้วทุกวันนี้ผมเชื่อเลยต่อให้ไก่ที่วิ่งอยู่ตามหมู่บ้านมันก็มีสายเลือดดีๆไปผสมปนเปกันเพราะฉะนั้นนะครับทุกวันนี้ใครจะได้ดีก็คือคนที่คัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเพาะนะครับหรือจะเป็นคนเลี้ยงออกชนนะครับก็คือคนคัดเท่านั้นคนที่คัดสายตาถึงว่าเถอะนะครับ สมมติว่า คัดสายตาถึงยังไง อย่างเช่น คนเพาะเนาะคนเพาะก็เริ่มจาก โอเคแหละ สายพันธุ์ดีเรามีทุกๆบ้าน เราจะไม่พูดถึงเรื่องสายพันธุ์ดีเนาะเพราะมันมีทุกบ้านครับ คนเพาะเนี่ยเอ้ยคนคัดคนเพาะ <laughs> คนเพาะเนี่ยเราจะ เริ่มจากสายตายังไงครับ ก็ตั้งแต่คัดพ่อมันมาจับแม่มันใส่นะคิดดูอะแล้วก็ไก่มันเกิดขึ้นมาก็ต้องหาตัวดีๆอะครับ คนคัดออกไปชนอะใครจะคิดว่าคือถึงระดับประเทศเห็นไหมบางคนแบบไป แชร์คอมเมนต์แชร์กัน ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแบบมาสอนคนนั้นสอนคนนี้ครับ คุณคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องใช้อะไรบ้างรู้ไหม ต้องใช้อะไรบ้างรู้ไหมคนประสบความสำเร็จก็คือเขาคัดดีสุดท้ายแล้วไอ้คนคนนั้นอ่ะเขาคัดไก่ดีเขาเลี้ยงดีออกส่งไก่ให้มันไปถึงฝัน คนมันก็ต้องมาคนก็มาตามเล่น แต่ไอการที่จะไปถึงฝันได้มันต้องใช้ระยะเวลาครับมันต้องใช้ระยะเวลา ไอคนที่เก่งระดับประเทศอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เท่าผมเลยก็ได้ผมมั่นใจเลยนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้สู้ผมไม่ได้มีความรู้ในการรักษาไก่อะไรต่างๆเท่าผมเลยก็ได้ แต่เขาคัดดีไงเขาถึงไปถึงจุดนั้นเขาคัดดีเขาเลี้ยงดีเขาชนดี อันนั้นเขาระดับเทพไงมันส่งต่อให้เขาไปถึงจุดนั้น แต่เรื่องอื่นเขาก็อาจจะไม่เก่งเท่าผมใช่ไหมล่ะเห็นไหมว่า คือสุดท้ายแล้วคนมันจะประสบความสำเร็จในวงการนี้เนาะคือ คนที่สายตาถึง ผมพูดเลยว่าคนที่สายตาถึงนะมันสำคัญมากๆนะเรื่องสายตานะครับก็ประมาณนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปทุกอย่างเนี่ยผมไม่ได้มาเปรียบเทียบว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นไม่ใช่ คือผมพยายามพูดให้พี่เห็นภาพเข้าใจไหมเปรียบใส่ไก่ตัวนั้นเปรียบใส่ตัวผมเปรียบใส่คนนั้นเปรียบใส่คนนี้คือพยายามเปรียบให้พี่เห็นภาพว่างั้นเถอะเอาคงงงไหมเนี่ยประมาณนั้นแหละ ผมจำได้ว่าผมเคยลงใน TikTok ในช่องเก่าเนาะคำมันเป็นประโยคประโยคหนึ่งครับที่ผมอยู่ดีๆผมก็คิดขึ้นมาเนาะ ต่อให้คุณจะมีสายพันธุ์ดีมีทุนระดับไหนก็แล้วแต่ แต่คุณไม่ได้พอพัฒนาไม่ได้รู้ลึกถึงแก่น คุณก็ พัฒนาสู้ผมไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าในวงการเนี่ยโอเคแหละ มีทุนมันไปไวจริงครับ มันมีทุนไปไวจริง สุดท้ายแล้วเราก็ต่างหาสายพันธุ์ที่ดีๆกันเท่านั้นแหละนะครับ แต่ทำยังไงล่ะ ต่อให้แบบ ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละนะครับ คนนั้นมีชุดทุ่งหัวนะครับ มีโอ้คู่เกิดตัวชนล้าน พ่อจ่ายลูกเป็นเงินล้านนะครับพ่อออกมาก็ใช่ว่าจะ แบบประสบความสำเร็จนะ คือคนนั้นมีแต่ชุดทุ่งหัว ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะแบบเพราะลูกมาแล้วประสบความสำเร็จ แต่กลับกันคนที่แบ่งซื้อคนที่ซื้อไก่ 2,000 3,000 5,000 เอาไปเพาะหัดเพาะ2 ปี 3 ปี ประสบความสำเร็จข้ามวันข้ามคืนก็มี เห็นไหมไก่มันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะก็เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องไปสนใจครับ พี่จะเป็นชั้นลูกชั้นหลานนะครับ พี่หาไปเลยนะครับ หาตัวที่มันดีๆก็พอนะครับ สายพันธุ์ดี คุณจะเป็นสายพันธุ์ชั้นไหนก็แล้วแต่คุณไม่ต้องไปสนใจ ต่อให้มันเก่งก็คือจบนะครับขอแค่มันเก่งจบหมดเลยนะครับ สุดท้ายเนาะผมก็ขอย้ำคำเดิมนะครับ ไก่มันเก่งกับพันธุกรรมจริงๆนะครับ แต่พันธุกรรมทุกวันนี้มันมีกัน ทุกบ้านนะครับ แล้วทำยังไงล่ะนะครับทำยังไง โอเคแหละ เราไปในสนามเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราไปในสนามนะครับ เราไปเห็นไก่ตีเนี่ยนะครับ อย่างแรกเราดูความเก่งกันก่อนแหละเราอยากได้เราอยากซื้อเพราะมันเก่งครับสุดท้ายแล้วเราได้มาเราเป็นชั้นหลานชั้นเหลนตัวไหนเราไม่ได้สนใจด้วยซ้ำนะครับขอแค่มันติดสายเลือดมาโอเคแหละโอเคชอบโอเคโอเคก็เป็นถือว่าเป็นกำไรสุดท้ายแล้วขอแค่มันเก่งใช่ไหมล่ะก็นั่นแหละนะครับยิ่งทุกวันนี้โอ้โหสายเลือดมันเกลื่อนไปแล้วนะครับคัดหาของดีก็คือไก่เก่งนะครับทุกวันนี้ของดีก็คือไก่เก่งจำไว้เลยนะครับประมาณนี้แหละ